กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับวันนี้ครับสถานการณ์น้ำล่าสุดณสามแยกวังน้ำวนวันที่5กันยายนปีพุทธศักราช2565นะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะเอาภาพตรงนี้เป็นภาพสดก่อนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปจบเรื่องราวของเรือโยง20กว่าลำตีฝ่าวังน้ำวนใน EP สุดท้าย EP ที่5นะครับแล้วเดี๋ยวจะดำเนินเรื่องเป็นวันต่อวันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะท่านผู้ชมแต่น้ำนี้เป็นระดับที่มันล่าสุดนะของวันนี้นะเวลาประมาณสักบ่าย 2 โมงนะครับที่ผมไปกลับไปถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับอีกนิดเดียวครับจะถึงป้อมเพชรแล้วครับแล้วก็ทางฝั่งซ้ายนั้นถึงตรงศาลาที่วัดบางกระจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ครับมีคอมเมนต์ที่ถามผมมานะว่าเรือเขาไปอยู่ตรงไหนกันนี่คือจุดพักคอยนะท่านผู้ชมนะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาที่เขาเป็นกระเตงข้างแล้วทำหน้าที่เสร็จแล้วแล้วก็จะรอกันลงมา และนี่คือหนึ่งผลงานของปีที่แล้วนะท่านผู้ชมครับภาพจากมุมสูงนะท่านผู้ชมที่ปูพระเครื่องทำได้ในปีที่แล้วครับลองไปรับชมกันครับท่านผู้ชมครับ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาถามผมนะว่าเขาบรรทุกอะไรกันมาบ้างผมตอบตรงนี้เลยใช้เวลาตรงนี้แล้วตอบไปเลยนะครับก็มีทั้งหินปูนดินทรายมีข้าวมีน้ำตาลนะน้ำมันแล้วก็มีแร่แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายนะท่านผู้ชมครับเอาละท่านผู้ชมผมฝากกับคลิปนั้นด้วยนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่มันเป็นภาพมุมสูงในปีพุทธศักราช 2564 นะท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมอยากเห็นนะว่ามุมสูงเป็นเช่นไรนะครับลองไปรับชมกันแล้วปีต่อๆไปผมจะเอาโดรนมาบินให้ได้ครับท่านผู้ชมครับขอให้ผมศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับข้อกฎหมายให้ได้ก่อนนะท่านผู้ชมนะมันมีกฎหมายหลายตัวนะครับที่รองรับกับตัวโดรนนะเดี๋ยวยังไงผมจะทำให้ได้ติดตามไปกับผมแล้วกันครับมาแล้วเบื้องหน้าครับท่านผู้ชมครับโอ้โหคุยแป๊บเดียวเต็มที่แล้วนี่ภารกิจนี้ กับ EP นี้นะตอนจบแล้วท่านผู้ชมครับมันจะสวยงามสง่างามสักแค่ไหนสังเกตดูครับท่านผู้ชมทางขวามือเลยเรือควบ2ลำที่อยู่ทางขวามือครับท่านผู้ชมครับทีมงานชุดนี้เป็นของทีมงาน TB นะท่านผู้ชมนะดูครับความอลังการที่ขึ้นมาพร้อมเพรียงกันแบบนี้ท่านผู้ชม โอ้ผมเห็นแล้วผม แล้วฉีกลำซ้ายมาอ้าวท่านผู้ชมดูตรงกลางครับมีการฉีกลำมาทางซ้ายนะท่านผู้ชมนะมาหาเรือควบซ้ายขวานะท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ยแล้วมีเบียดกาบเรือกันนะเมื่อกี้นะแล้วปล่อยให้ทางขวามือครับเป็นของเรือควบทั้งสองลำนะท่านผู้ชมวันนี้พร้อมเพรียงสุดยอดและสวยงามสง่างามจริงๆครับกับทีม TB นะท่านผู้ชมนะ โอ้โหพระเจ้าท่านผู้ชมขึ้นพร้อมกันหมดทุกลำนะ5 ลำนะท่านผู้ชมนะถ้าดูไปแบบนี้ครับ โอ้โหท่านผู้ชมยิ่งใหญ่สวยงามจริงๆครับวันนี้พร้อมเพรียงจริงๆ โอ้โหท่านผู้ชมลากกันยาวมากอ่ะ เสียงกระชากลากเทอร์โบรีดกำลังแรงม้าออกมานะท่านผู้ชมเอ้ยยาวๆเลยนะกับขบวนนี้นะทิ้งท้ายนะ TB นะครับทีมงาน TB ที่เป็นเรือควบทางฝั่งซ้ายมือนะท่านผู้ชม TB 28 ตรงกลาง TB 17 แล้วก็ตรงควบที่อยู่ขวามือเป็น TB 27 นะครับแล้วก็ชัยฤทธิ์รุ่งเรืองนะท่านผู้ชมนะนี่คือเรือโยงหน้านะครับแล้วก็มีโยงหน้าที่เป็นเรือควบทางฝั่งซ้ายผมมองไม่เห็นชื่อนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมีพี่ๆเขามาคอมเมนต์ให้นะพี่ก๊อตนะผมยกหน้าที่นี้ให้พี่ก๊อตเขานะครับผม ท่านผู้ชมครับตรงนี้มาดูตรงท้ายนิดนึงก่อนโอ้โหดูท่านผู้ชมลั่นเลยตรงท้าย ด้านหน้าเข้าไปน่าจะครบแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่ครับเทซ้ายไปแล้วแต่ตรงนี้ตรงท้ายนะท่านผู้ชมแล้วมีพี่ๆที่เขามารับชมอยู่กับผมด้วยนะที่โป๊ะนี่นะครับ ก็คอยส่งกำลังใจกันให้ตรงท้ายแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นภาพ ที่ลุ้นกันอีกช่วงหนึ่งนะท่านผู้ชมนะช่วงท้ายเนี่ยว่าเรือตรงท้ายนะจะบังคับล้างกันยังไงนะครับแล้วก็นี่ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปครับ พี่ที่เป็นกระเตงข้างนะปล่อยออกมาแล้วนะครับแต่เขาเห็นนะเขายังตามขึ้นมาช่วยกันนะท่านผู้ชมนะดูว่าจะเข้าได้ไหมเอาอยู่ไหมนะครับนี่ครับนี่คือความรักความสมัครสมานสามัคคีของพี่ๆเรือโยงทุกๆท่านนะครับ แต่ช่องผมปูพระเครื่องนำเสนอจุดนี้ด้วยนะครับอะไรก็ตามแต่นะครับท่านผู้ชมที่ทำให้กลุ่มพี่ๆเขาเสียหายจากใจช่องปูพระเครื่องจะไม่ทำนะครับจะไม่ได้พูดสิ่งนั้นออกไปนะผมบอกตามตรงนะครับที่ผมทำเพราะผมรักพี่ๆเรือโยงทุกๆท่านนะครับทุกๆลำเป็นเสมือนหนึ่งพี่น้องครับแต่ไม่ต้องมากี่เลือดสาบานนะมันเจ็บนะมันมีวิธีอื่นนะ <laughs> เอาละครับผมช่วงนี้น่าจะจบแล้วนะน่าจะเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนจากไปเดี๋ยวผมมีนี่มาให้ท่านผู้ชมฟังอีกหนึ่งเรื่องนะมีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะเขาเป็นครอบครัวหนึ่งนะน่ารักเลยน่ารักเลยผมเล่าให้ฟังทิ้งท้ายหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชมเขาก็ คุณสามีนะครับดูรายการผมก่อนดูคลิปผมก่อนจากนั้นคุณภรรยา ก็ถามว่าดูอะไรแล้วก็เกิดการยื้อแย่งแล้วเอาไปดูกันจากนั้นมาครับก็ติดกันทั้งสามีและภรรยาเลยทีนี้มีลูกน้อยด้วยสิท่านผู้ชมครับลูกน้อยนำไปรับชมและทีนี้ก็กลายเป็นว่าลูกน้อยก็ชอบด้วยนะท่านผู้ชมนะแต่ลูกน้อยเนี่ยดันต่อเข้า home theater เลยท่านผู้ชมครับทีนี้มันก็ดัง ดังกระหึ่มเกิดก้องกันทีนี้ก็ทั้งหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ยป่านนี้ผมว่าติดกันงอมแงมแล้วนะ <laughs> ยอมนะท่านผู้ชมนะพูดคุยกันท้ายคลิปนะท่านผู้ชมครับวันนี้สมศักดิ์ศรีกันทุกลำครับเป็น EP ตอนจบแล้วนะท่านผู้ชมครับของเรือโยง20กว่าลำตีฝ่าวังน้ำวนนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะวันนี้ปูพระเครื่องขอกราบอาราธนาอำนาจบุญบารมีคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจบุญบารมีคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงคุ้มครองปกปักรักษาท่านผู้ชมทุกๆท่านพี่ๆนักเดินเรือทุกๆคนเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ